คนอย่างเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมแฟร์แล้วนะคะ ที่มีจัด
ว้าวมาอยู่นี่
เทศกาลว่าวนานาชาติ วันนี้เป็นวันอาทิตย์หมาม้าหมาม้าอยากได้แบบหางยาวๆแบบเมื่อกี้ที่เป็นรูปงูอ่ะ
ลงลง
นี่เจอแล้ว งูหางยาวแปดเมตร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราครอบครัวเรานะคะ ก็จะพามาเที่ยวโคราชกันนะคะ เป็น vlog แบบสั้นๆ ให้ดูเพลินๆเนาะที่แรกวันนี้เป็นวันแรก day one แวะที่เมแฟร์กันก่อนเพื่อที่จะมาทานอาหารเช้าที่ร้านชากาแฟนะคะ อยู่ในเมแฟร์เขาก็จะมีเป็นศูนย์รวมของคอนโด ร้านอาหารต่างๆนะคะเขาจะมีเปิดร้านเยอะมากเลยนะ แล้วก็ในช่วงเย็นเขาจะมีจัดเทศกาลว่าวนานาชาติเพราะวันนี้เป็นวันเด็กนะคะ เปิดให้เข้ามาชมฟรีแต่เดี๋ยวตอนนี้เราอาหารเรามาแล้วอาหารเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนแล้วเราค่อยไปเที่ยวกันต่ออืม that's good เซน่าชอบกินไข่ลวกมากฮะอาหารเช้านะฮะ ต้องมีไข่ลวกทุกมื้อ หมูเขาเปื่อยมากเลยนะ หมูตุ๋นเขาเปื่อยมาก เดี๋ยวจะกินคู่กันกับไข่ข้น แล้วก็แล้วก็คือทีเด็ด อืม น่าจะอร่อยนะ <laughs> ทีเด็ดคือน้ำพริกน้ำย้อยนะคะ นี่คำนี้น้ำพริกน้ำย้อยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม คือหมูเขาหอม หอมตุ๋นยาจีนอะเครื่องเขาถึงอะแล้วก็นิ่ม เด็กๆกินได้เลยนะ เราสั่งก็คือข้าวต้มแห้งนะคะ ดู หมูบะช่อ ตับ เอ่อ เครื่องใน ไส้อ่อน หมูกรอบ แล้วก็หมูสับ อ่ะ มาดู ข้างล่างก็จะเป็นข้าวต้มที่ที่ปรุงที่ปรุงมาแล้วนะ เดี๋ยวลองกินกับไส้แล้วกัน ชอบกินกับไส้ ไม่เค็ม แต่ว่ามีรสชาตินิดๆ อร่อย ดีเลย ไส้ไม่ไส้ไม่เหม็น คนอย่างเยอะ เมื่อวานนี้คือหมอกลงนะทุกคน หมอกลงคิดดูวันนี้คืออะไร ประเทศไทยโอลี่ ตอนนี้เราเข้ามาในสถานที่ที่จัดงานแล้วนะคะ ข้างหน้านี้เราก็จะมีเอ่อเหมือนเป็นอาวุธสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปดู เขาโชว์เฉยๆเขาไม่ได้ยิงจริงๆลูก <laughs> เซน่าคิดว่ายิงจริงๆ เขาโชว์เฉยๆ อันนี้คืออะไรไปดูซิ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องจักร เครื่องจักรกลที่ อันนี้น่าจะเป็นปืนนะ ปืนที่เอามาโชว์ได้เป็นบางส่วน ให้เด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ
ถ้ามันโดนอันนี้จะตายเลยเหรอ
ตายแน่ๆ <laughs> ระเบิดแน่ๆ
อืมระเบิดเล็กๆ
ดูมีระเบิดอันใหญ่ด้วยทุ่นระเบิด อันนี้ก็เดินเข้ามาในส่วนของที่จัดโชว์เฮลิคอปเตอร์นะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย แล้วก็มีเครื่องบินรบด้วย โอ้มีหลายลำเลย เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ก็จะมีกั้นไว้ให้ดูระยะประมาณนี้ก็พอ อ้าวถึงแล้วถึงแล้วเครื่องบินรบนะคะแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกห้า นี่มาให้ดูใกล้ๆเลยเซน่าเป็นไงชอบไหมลูก
อือหือ มาคะฉันอยากถือแล้วมามาพูดได้ไหม
อ๋อเซน่าอยากถืออ่ะ ก็จะมีหลายๆลำนะคะมาจัดแสดงโชว์เนาะ ไป กลับกันไหม พอใจยัง กลับเข้าโรงแรมแล้วนะคะ
เสร็จแล้วคร
<laughs> กัลับสู่โรงแรมแล้วค่ะ
บ เสร็จแล้วครับ
กลับมาพักเติมพลังก่อนคืออู้เครื่องบินเซน่าว้าว นี่เครื่องบินของเซน่าคือเมื่อกี้กลับจากงานวันเด็กนะคะที่กองทัพอากาศคืออย่างที่เห็นร้อนมากแล้วก็คนเยอะมากนะคะแต่ด้วยความว่าน้องเซน่าอยากไปเห็นเครื่องบินรบของจริงก็เลยอ่ะไป นะคะตอนนี้ก็กลับมา พักที่โรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่าย ว่าจะไปเอ่อไปว่ายน้ำเล่นที่สระว่ายน้ำที่โรงแรมก่อนนะคะ refresh
มาม่าคะฉันไม่มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
refresh ใหม่ โอเคแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามต่อนะคะ
ชุดครับนี่ครับ
อ่ะ เราซื้อชุดว่ายน้ำและแว่นตาเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้เล่นมาแล้วนี่คือสระว่ายน้ำบนโรงแรมบน rooftop ชั้นยี่สิบ ไม่มีใครเล่นเลยนอกจากเราเพราะว่ามันอากาศมันร้อนนะแต่น้ำมันเฮ้ยมันเย็นเจี๊ยบ สนุกมากแล้วก็จะมีซุ้มให้นั่ง ชิลๆแบบนี้สั่งเครื่องดื่มได้นะคะอ่ะว่ายน้ำก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตู้ พี่กระโดด เอาบ๊ายบายพี่ด้วยนะ วันนี้ที่แรกที่เรามาแวะก็คือนี่ค่ะครัวบ้านเป็ดนะคะก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยมา ตามมาดูกันว่ามีอะไรให้เราจัดการบ้างวันนี้ แต่เขาดีตรงที่ว่าเขามีไอ้นี่ด้วยนะนี่บ่อปลา ทาดา มีสะพานด้วยปลามาแล้วปลามาแล้ว
รู้ได้ไหม
กระโดดเลย กระโดดเลยมี outdoor นะคะอ่ะเดี๋ยวมาม่าไปสั่ง มาม่าไปสั่งอาหารก่อนนะ มีสไลเดอร์แล้วก็ที่ปีน ให้เด็กๆได้เล่นนะคะอ๋อเขาจะมีบ้านพักด้วยนะ ที่นี่ ให้อาหารปลานะคะขายแก้วละยี่สิบนะคะ อย่าเทนะค่อยๆให้ ไปให้ตรงสะพานไหมล่ะให้ตรงสะพานไหมมาแล้วเซน่ามาแล้ว ว้ายวิ่งหนี ยี่สิบบาทที่นี่ถือว่าให้เยอะอยู่นะ มาซ่าครับ มาซ่าส้มจี๊ด มันไม่ได้นะ มันเจียวเปรี้ยวสุดๆ เอาอีกไหมถึงแล้ว อ้าว เลือกเลยค่ะ อยากได้อะไร สามชิ้น มอนให้มอนซ่าด้วยหนึ่งชิ้น ว้าย เตรียมถุงมาช้อปปิ้งนะครับวันนี้ได้โควต้า
ว่าหมอมาเต็ม
วันนี้ได้โควต้าของเล่นกี่ชิ้นนะ ฮะ กี่สาม สามนะคะ มาเตรียมถุงมาเอง โอเค
ถ้าเตรียมถุงแล้วน้ำเพิ่มห้าก็ได้นะมามา
สาม สามตามที่ตกลงกันนะ
โอเค
ของน้องอีกนะ มอนซ่าตื่นแล้ว ไปเซอร์ไพรส์มอนซ่า เซอร์ไพรส์ เพิ่งตื่นนะคะ มอนซ่าเพิ่งตื่น เซอร์ไพรส์
แกะให้
เดี๋ยวเฮียแกะให้นะ
นี่ไง
ทาดา เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ น้องน่าจะชอบนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมแฟร์แล้วนะคะ ที่มีจัด
ว้าวมาอยู่นี่
เทศกาลว่าวนานาชาติ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ตอนนี้ก็เขากำลังกำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่
ออกมาอยู่ในเครื่องมือนะ
จะได้เครื่องบิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวที่เขาเอาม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 าขายแหละ ไปดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อกลับไปเล่นที่บ้านบ้าง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีลมเลยนะคะ ไปไปดูกันสินะ โอ้ มีว่าวหลายแบบเลย หมาม้าหมาม้าอยากได้แบบหางยาวๆแบบเมื่อกี้ที่เป็นรูปงูอ่ะ
ไง
นี่ไงหางยาวป้า
ลงลง
นี่เจอแล้ว งูหางยาวแปดเมตร เอาไหนอันไหนเป็นเหมือนตัวนี้ อ๋อ นู่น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 
มันเหลือแค่นี้แล้วครับพี่หมดแล้วก็หมดเลยครับ
อ๋อโอเคหมาม้าเอาตัวหนึ่ง เล่นเลยไหม
ได้เลยแล้วว่าบอกวันนี้ด้วยข้างบนเนี่ย
เล่นเลย โอเค ใส่เชือก เดี๋ยวพี่เขาใส่เชือกให้แล้วก็พับถอดถอดหางเก็บได้แล้ว ถ้าเกิดจะเล่นแบบไม่มีหางก็ได้นะ ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับมันมันจะแต่มันจะเฉี่ยวครับตัวเนี้ยเพราะว่ามันเบา
เออเล่น อ๋อ ก็จะ
ใช่ใช่
เบาแล้วใส่หางก็จะหนักขึ้น ดูจากนี้ไปหางแปดเมตรกลับบ้านไปจะเหลือกี่เมตร <laughs> แล้วอันนี้เขาเรียกว่าว่าวอะไรคะอันใหญ่
ว่าวสองห้องครับพี่ตัวนี้
ๆว่าวสองห้อง โอ้ใหญ่มาก
แต่มันจะหนักครับต้องใช้ลมเยอะครับ
ใช่ไหมคะ ถ้าเซน่าเล่นอันนี้เซน่าจะปลิวไปกับว่าวเลยไหมคะเขาจะพาเซน่าลอยขึ้นฟ้าไปเลยนะ นี่ว่าวปลาคาร์ฟน่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าไม่ต้องลงลมไม่แรงก็เล่นได้นะอันนี้ลมไม่แรงก็เล่นได้แล้วก็พับเก็บได้เหมือนกันสามร้อยบาท มีสีแดงกับสีฟ้าเอาสีไหนดี
สีฟ้า
สีฟ้านะโอเค
ฟ้าสนุกกว่า
เอาสีฟ้าเอาสีฟ้าอันนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยว่าวแปดงูงูจงอาง หางยาวแปดเมตรกันนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะไปไปลองดูกันไปเซน่าไป
มาเที่ยวโคราชรอบนี้นะคะ เหมือนพาลูกๆมาทัศนศึกษาค่ะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ได้เปิดโลกเพิ่มประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ทำให้แก้วเองนะคะ ก็ได้เล่นสนุกกับลูก มีเวลากับลูก พักจากหน้าจอมามองหน้าลูกมากขึ้นนะคะ ให้เขาได้มีความสุขนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของลูกก็คือความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามครอบครัวเรานะ